โอใจอะชะชิชา ถ้าใครมาโคราชละยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดี ไอเรื่องนักเลง
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนในรายการ ลองเว้าดูง่ายเจ่น
ลองเว้าดูง่ายเจ่น
วันนี้ขอเสนอตอนโซ
ไปทำอะไรมานี่ทำไมโซแท้
ทำงานเน่ไม่มีเวลากินข้าวเลยเดี๋ยวนี้
ดูแลเจ้าของเด้อไม่ได้เป็นหมอ แต่เป็นห่วง
โซ มีความหมายในภาษากลางว่า ผอม
ขอบคุณแหล่งข้อมูลพจนานุกรมภาษาโคราชของดร.เมธ เมธการุณจิตมากๆค่ะ ศัพท์โคราชประจำวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเดากันได้ไหมว่าคำนี้แปลว่าอะไร ใครเดาถูกคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ตอนหน้าจะนำเสนอศัพท์โคราชคำไหน ติดตามรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีจ้า
ถ้าใครมาโคราชเรายินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอเรื่อง